COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึง 9 ข้อที่ 1 ถึง 4 เป็นการกล่าวถึง บทบาทของบุตรและบิดามารดา กล่าวว่าบุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้องจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้านี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วยเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลก ในแต่ละช่วงวัยของเราอะค่ะมีบทบาทหรือหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันซึ่งถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้ก็จะเป็นสติปัญญาให้กับพี่น้องในการดำเนินชีวิตในแต่ละบทบาทบนโลกนี้บทบาทแรกคือการเป็นลูก พระเจ้าบอกว่าจงเชื่อฟังและจงให้เกียรติบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า การให้เกียรติเป็นท่าทีของความรักและความถ่อมใจที่สอดคล้องกับบัญญัติที่ใหญ่ที่สุดคือการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง อาจจะเป็นเรื่องง่ายที่เราจะสามารถรักและให้เกียรติ กับผู้ที่ทำดีกับเรา แต่ถ้าหากวันนี้พี่น้องอยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์หรือเห็นความไม่สมบูรณ์ของบิดามารดาของเราพระเจ้าปรารถนาที่จะให้พี่น้องได้รับความรักและเห็นแบบอย่างที่ดีจากองค์พระเยซูคริสต์ทำให้เราสามารถที่จะให้อภัยและให้เกียรติบิดามารดาหรือผู้อุปการะของเราได้ และบทบาทของการที่เราเป็น บิดามารดาพระเจ้าบอกว่าจงให้เราเลี้ยงดู พวกเขาด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติ ตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้เรามีหลัก ของพระคริสต์หลักการตามพระคัมภีร์ในการสั่งสอน บุตรของเราที่เป็นหลักการที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยแต่เป็นหลักการที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า วันนี้ให้เรามั่นใจในการที่เราจะเลี้ยงดูบุตรหลานของเราไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีหลักการที่มาจากพระคัมภีร์แน่นอนว่าชีวิตของบุตรหลานของท่านก็จะอยู่ในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าและได้รับความประสบความสำเร็จ หรือได้เป็นในสิ่งที่เราตั้งใจตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างแน่นอน และบทบาทที่2นะคะที่เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในวันนี้ก็คือบทบาทของทาสและนายในข้อที่5ถึงข้อที่9กล่าวว่าท่านทั้งหลายที่เป็นทาสจงเชื่อฟังนายฝ่ายโลกด้วยความเกรงกลัวตัวสั่นและด้วยจริงใจเหมือนที่ทำต่อองค์พระคริสต์ไม่เฉพาะแต่ขณะอยู่ในสายตาอย่างพวกประจบสอพอแต่เหมือนอย่างทาสของพระคริสต์ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยความเต็มใจจงรับใช้นายด้วยความกระตือรือร้นอย่างที่ทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ทำต่อมนุษย์เพราะว่าพวกท่านก็รู้ว่าใครทำความดีอะไรไว้ก็ได้รับอย่างนั้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าทาสหรือไทย วันนี้ในบทบาทที่เราเป็นลูกน้อง หรือว่าเราทำงานอยู่ในองค์กรอยู่ในบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ให้เราทำทุกสิ่งด้วยความรักของพระเจ้า และทำด้วยความจริงใจ ด้วยความยำเกรงพระเจ้า ด้วยความกระตือรือร้นอย่างที่เราทำต่อถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ทำต่อมนุษย์ เพราะว่าวันนี้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากระทำผลลัพธ์ทุกอย่างที่เรากระทำนั้นมาจากพระเจ้า รางวัลหรือเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆ หรือว่าสิ่งที่พระเจ้าจะมอบให้กับเรานั้นมาจากพระเจ้า ผลลัพธ์เงินเดือนโบนัสต่างๆที่เราจะได้นั้นมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากมนุษย์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราได้มีสติปัญญาในการที่เราจะทำงานด้วยกำลังด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า และบทบาทของคนที่เป็นเจ้านายในข้อที่9ตรัสว่าพระเจ้าบอกว่าส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นนายก็จงทำต่อทาสในทำนองเดียวกัน คืออย่าขู่เข็น เพราะท่านรู้ว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้านายของพวกเขาและของพวกท่านอยู่บนสวรรค์ และพระองค์ไม่ทรงเห็นแก่หน้าของใครเลย วันนี้เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนทั้งเจ้านายทั้งลูกน้อง เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เราเป็นผู้อารักขาของพระเจ้า การที่เราเป็นเจ้านายของคน ให้เรามีท่าทีแห่งความรักของพระเจ้าคือการรักเพื่อนบ้านเหมือนกันเหมือนรักตนเอง คือเราปรารถนาที่จะ ทำสิ่งต่างๆด้วยความรักของพระเจ้า แล้วก็ไม่ได้ขู่เข็นเขาด้วยอำนาจหรือสิ่งที่เรามี แต่ด้วยความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกกลัว หรือว่ารู้สึกใช้อำนาจในชีวิตของเรา แต่พระเจ้าให้สิทธิ์ในการที่เราจะเลือกและตัดสินใจ ให้เรามีสติปัญญาในการปกครองคนหรือว่าลูกน้องของเราดูแลทีมของเราด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ด้วยหลักการของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับพี่น้องทุกๆคนในวันนี้ที่จะเป็นสติปัญญาให้กับเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละบทบาทบนโลกใบนี้ด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าในบัญญัติข้อใหญ่ที่พระเจ้าบอกว่าจงรักพระเจ้าและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองให้เรามีความยำเกรงพระเจ้าอยู่เสมอในการที่เราจะให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าในทุกๆบทบาทที่เราได้รับมอบหมายหรือบทบาทที่เราเป็นบนโลกใบนี้ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไม่ว่าเพื่อนบ้านของเรานั้นจะเป็นคนที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์แต่พระเจ้าให้เรารักทุกคนไม่ได้รักเพียงแต่คนที่ดีกับเราเท่านั้นแต่พระเจ้าทรงสอนเราเหมือนในพระธรรมลูกาที่บอกว่า ถ้าพวกท่านรักคนที่รักท่านควรนับเป็นคุณความดีของท่านด้วยหรือเพราะแม้แต่คนบาปก็ยังรักเฉพาะคนที่เขารักเหมือนกันแต่พระเจ้าทรงบอกเราว่าจงรักศัตรูของท่านและจงทำดีต่อเขาจงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้รับคืนแล้วบำเหน็จของท่านทั้งหลายจะมีบริบูรณ์แล้วท่านจะเป็นบุตรขององค์ผู้สูงสุดเพราะว่าพระองค์ทรงพระกรุณาต่อทั้งคนที่อกตัญญูและคนชั่ว พวกท่านจงมีใจเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านที่มีพระทัยเมตตากรุณา วันนี้ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันค่ะพี่น้อง ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่เป็นสติปัญญาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอวันนี้พระเจ้าประทานหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดวันนี้เราจะถ่อมใจและน้อมรับน้ำพระทัยของพระเจ้า ในการประพฤติปฏิบัติตัวต่อผู้อื่น พระเจ้าด้วยความถ่อมใจ ด้วยใจที่ให้เกียรติและยำเกรงพระเจ้าด้วยใจที่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระเจ้าที่วันนี้เราจะมีชีวิตที่สะท้อนถึงความรักของพระเจ้าเสมอในทุกๆบทบาทที่เราได้รับมอบหมายและให้เราหวังใจในผลลัพธ์ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกคนในวันนี้พระเจ้าทั้งในครอบครัวและในหน้าที่การงานที่จะได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระเจ้า ขออธิษฐานและสรรเสริญพระนามของพระองค์ขอทุกสิ่งนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน